ลูกสาวของไหนคะ
เนี่ย
อ๋อ นี่เป็นนางแบบเองเหรอ
จ้า จ้า คน
เก่งแท้
เอง โอ้ บอกไปยังไม่เรียน จะบอกเนี่ยไปแล้ว
เออ บัดนี้อัน
มีหลายรูป เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
เออ เอาเบิ่งดู
นี่ กางเกงกะแม่นมันเด่น นี่ นั่นกะแม่นเด่น แม่น ผ้าเขาเอง เขาตัดเองเลย แล้วเขาก็ไปถ่าย ถ่ายลงติ๊กต็อก คือเขาเป็นติ๊กต็อกนะ
อ๋อ แล้วเป็น
บัดนี้นี่ คันเฮาอยากรู้ว่าสิขายเท่าใด หลังๆ มาเฮ็ดกระโปรงทรงเอตัว เดี๋ยวนะ ทรงเอ ทรงเอมันขาย 800 กว่าตัวเลยไหม ก็สิว่ามันขายเป็น
800 กว่าตัว
แม่น ขายกระโปรงทรงเอ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรกว่า กระโปรงทรงเอ เห็นเขาขาย มันอยู่พันธมิตรขาย กระโปรงทรงเอ ขายดีอยู่ มื้อนี้แม่นเบิดเด้นี่ แม่นเบิดเด้นี่ แม่น ขายมาหลายปีแล้ว อันนี้มีนางแบบมันจ้างเขา
โอ้ จ้างเขา
จ้างเด็กน้อย หมู่รู้จักกัน แบบใหม่งามๆ ตัวกระโปรงทรงเอมันอยู่ไสวะ แบบใหม่งาม
ๆ ตอนนี้อันหนูก็กำลังตัดว่าสิลงเฟซแหม แต่ว่ามัน
นี่ก็แม่นเขาใส่เสื้อ เขาซื้อเสื้อมาใส่เป็นนางแบบ
เออ
แล้วเสื้อยืด ขายบ่แพงมันบ่
เสื้อยืดตัวละบ่แพง เขาบ่ ส่วนมากเขาบ่ขายแพงหรอก
159
ภาษาวอลลุ่มเขาหลายๆ
ส่วนมากเขาขายถูกเนาะ
แม่น เขาขายวอลลุ่ม
ตัวละ 100 200
159
159
แล้วเอ็มเฮ็ดหยังคะเนี่ยเอ็ม
เอ็มเฮ็ดนำน้องล่ะเดี๋ยวนี้
เฮ็ดนำกัน
เอ็มขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อัน
อยู่ไส
อยู่โรงพยาบาลศรี ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ติ อยู่โรงพยาบาลขายดีดิ
เขาเฮ็ดบ่เป็นดอก เขาเฮ็ดเป็นเขาก็ลงรูปเนาะ
100 กว่าบาท
เอาขายบ่แพง
ขายแพง แต่ขายแพงมัน
เขาบ่ขายแพง
ยาก มันขายยาก เขาบ่ขายแพง ขายยืดมันก็บ่อึดบ่ล่ะ
นี่กระโปรงกางเกงเขานี่เขาก็ตัดขายคือกัน
เออ
กินหลายอยู่